กรอบ อืม ครับผม สวัสดีครับ พบกับชาแนลบ้านๆคือเก่าครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์วันเสาร์นะครับ เสาร์วันเสาร์วันหยุดแล้วแหละ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็สิพ้อกันดูจักหน่อยนะครับ โรงงานหยุดหลายมื้อนะครับ ซึ่งจับอาทิตย์นี้ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ หยุดวันจันทร์ หยุดวันพุธ หยุดวันศุกร์อีก อาทิตย์ถัดไปก็สิหยุดต่อยาวนะครับ สิบมื้อ สิบกว่ามื้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดนี่ครับ ทอดคากิหมู ได้คากิมานะครับ คากิหมูนะครับ มีเนื้อนะครับ มีเนื้อ มีหนัง แล้วก็พวกเอ็นนี่แหละนะครับ หกสิบบาทซื้อมา <laughs> ว่าสิมาทอดกรอบๆกินนะครับ บ่เคยทอดจักเทื่อดอกคากิหมู แต่ว่าคลิปนี้สิมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เราจะได้รู้กันว่าทอดคากิหมูสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันทอดดอก แต่ว่าผมต้มน้ำไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวสิเอาคากินี่แหละครับ มาต้ม น้ำก็บ่ทันฟดดอก แต่ว่ามันร้อนแล้วแหละ แต่ว่าก็ใส่ได้เลยนะครับ คากิลงต้มให้มันสุกก่อน ใส่ข่าใส่ตะไคร้ครับ เฮ็ดให้มันหอมนะครับ ก็เฮ็ดออกมาคล้ายๆกับทอดหมูกรอบนะครับ ทอดไปพวกสามชั้นนะครับ ต้องเฮ็ดให้มันสุกซะก่อน ให้หนังมันตึงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็สิต้มไว้ครับ ต้มให้มันสุก ให้มันเปื่อยๆพู้นล่ะครับ ก็จั่งสิเอามาทอดนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งครับ รอเบิ่งตอนพู้นละ ตอนมันสิสุกพู้นละนะครับ ครับผม จังหวะนี้ก็หลังจากที่ต้มแล้วนะครับ มันก็สิเอาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ สิเอาส้อมนะครับ เอาส้อมจิ้มตามหนังนะครับ จิ้มตามหนังเพื่อว่าใส่น้ำมันนะครับ เข้าไปในหนังพร้อมนะครับ แล้วก็หนังก็สิฟูกรอบนะครับ จิ้ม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 ทุกอันครับ จิ้มหนังนะครับ อันนี้ผมก็จิ้มมาได้สักพักแล้วครับ จิ้มเบิดแล้วแหละ เพื่อลดเวลานะครับ ยิ่งจิ้มหลายนะครับ ยิ่งจิ้มหลาย ยิ่งเทียนให้กรอบหนังฟูนะครับ กรอบนะครับ บัดนี้ก็ผมสิบ่หมักนะครับ บ่หมัก ผมสิเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ เฮ็ดน้ำจิ้มกินกับ อันนี้เราก็สิทอดเลยครับ น้ำมันร้อนแล้วก็จังหวะนี้เราก็ลงเลยครับบัดนี้ จวดเลย ด้านหนังลงก่อนครับ ระวังน้ำมันแตก ครับก็จะออกประมาณนี้นะครับ ใช้ถาดเลย ให้มันสะเด็ดน้ำมัน นี่แหละครับกับประมาณนี้แหละครับสำหรับทอดคากิหมูนะครับ มันก็เนื้อบ่ค่อยหลายปานใดครับมันมันเป็นหมูน้อยนะครับผมเบิ่งแล้วมันเป็นหมูน้อยเนื้อเลยบ่หลายนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ กรอบอยู่นะครับเรื่องกรอบสุดยอดเลยแหละกรุบกรับกรุบกรับเลยแหละไปครับปะนี้กินข้าวน้ำกันได้บาดนี้ ครับผมก็ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับทอดคากิหมูนะครับ กรอบกรอบจน <laughs> กรอบจนย่านยำบ่ได้หมดแล้ว <laughs> กรอบคักโพดนะครับ แต่ว่าเนื้อบ่ค่อยหลายครับส่วนมากจะเป็นหนังนะครับหมูน้อยนะครับ มาครับกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยน้ำจิ้มเฮา เรียบร้อยครับ จักแซ่บบ่แซ่บดอกบ่ค่อยตำน้ำจิ้มปานใด พุ่นข้าวเหนียวก็จนแห้งกินกับข้าวครับ บ่กินกับข้าวบ่ได้ดอกมัน เดี๋ยวสิหิวอีกคือเก่านะครับ ลองตอนใด มาครับลองเบิ่งครับมันสิเป็นจั่งใด เปื่อยอยู่ครับกระดูกออกเลย อืมวางไว้นี่แหละ อืม ใช้ได้ครับกรอบกรอบ โอ้ข้าวเหนียวแห้ง <laughs> ตากลม เป็นทางก่อน เฮ็ดเป็นกับแกล้มครับ มันจั่งสิเด็ด แต่กับข้าวก็ได้คือเก่าล่ะวะ ถ้ามันเป็นกับแกล้มก็สิจับแห้งเล่นไปเรื่อยแหล้วครับ กับข้าวก็สิกินยากจักหน่อย เอาเป็นหมูสามชั้นสิเวิร์กกว่านะครับ ถ้าเป็นกับข้าว นี่คากิแท้ๆครับ แต่ว่าเนื้อมันบ่ค่อยมีครับ เป็นหมูน้อย อืม เนื้อบ่หลาย มันแต่กระดูกคากิ แล้วต้มครับ ต้มซดน้ำ บ่เคยทอดจักเทื่อ แล้วมาลองเบิ่งครับ แต่ว่าก็ซื้อมาต้มดูอยู่ กล้องก็อยากสิมีปัญหานะครับ เมื่อกี้ก็ตอนเฮ็ดก็เสียงบ่ค่อยออกครับ เสียงบ่ค่อยเข้ากล้อง เปิดเบิ่งในโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จักสิได้ยินดีบ่นะครับ อืม <laughs> ต้นหอม ขึ้นดังขึ้นมานึง อ่ะกระดูกกวางเอเลี่ย ว่ามันกินแคบหมู ไม่เนื้อติดหน่อยนึง อืม เสียงดังปวดๆเลย เอาเป็นว่าเมนูนี้ เป็นกับแกล้มเวอร์กว่าครับ ไม่เห็น กับแกล้มเหล้าขาว น้ำต้มที่ผมต้มก่อนที่มาทอดนะครับ ถ้าปรุงดีๆก็เป็นน้ำซุปได้คือกันครับ แต่ผมไม่ได้ปรุงนะครับ <laughs> กระดูก เราชิมหน้าเป็นหมูสามชั้นครับ กับกรอบเลย อืม เนื้อของคากิแท้ๆครับ ยังหลาย อันนี้หัวเขา มันดี กรอบ อืม อืม ฮ้อนแล้ว อืม เอาครับบัดนี้ คลิปนี้ก็จะฝากไว้จำนี้แหละครับเอาเป็นว่าเมนูนี้นี่ เอาเป็นเมนูกับแกล้มเชเบอร์กวนนะครับบ่เหมาะสำหรับเป็นเมนูกับข้าวนะครับ หาสามชั้นมาทอดดีกว่านะครับ ก็สิฝากไว้จำนี้แหละครับก็อย่าลืมนะครับคือเก่าหั่นล่ะกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแน่นะครับ อืมประทันพันกด YouTube อยู่ เป็น ว่าแม่น ผมว่าเกือบปีแล้ว นะครับ เทศมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็สิฝากไว้จำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ